สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องใหม่กันนั้น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้นักเรียนฟังนะคะ เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาราดไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนี มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนี ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะ มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี
เป็นยังไงคะบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย พอจะเดาได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับคำว่าวิสัญชนีกันก่อนเลยนะคะ วิสัญชนีหรือเด็กๆรู้จักในรูปของสระอะนั่นเองค่ะ ใช้เขียนหลังพยัญชนะนะคะ เช่นคำว่า กะ กออะกะ เห็นไหมคะ จะ จออะจะ ปะ ปออะปะ อันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าวิสัญชนีนะคะ เรามาดูคำประวิสัญชนีกันบ้างนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เหมือนเพลงที่เราฟังเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ มองไปเจอสระอะ นั่นแหละคือปะวิสัญชนี คำไหนที่มีสระอะ คำนั้นคือวิสัญชนีนั่นเองค่ะ จำง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าวิสัญชนีจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือคำประวิสัญชนีที่ประสมอยู่พยางค์หน้า และประสมอยู่พยางค์หลัง เรามาดูประเภทแรกกันก่อนนะคะ ถ้าผสมอยู่พยางค์หน้า ให้อ่านออกเสียงอะเพียงแค่ ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ คำแรกนะคะคำว่ากระทงเห็นไหมคะ เราจะอ่านเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ กระทงนะคะ เราจะไม่อ่านเป็นกะทงแบบนี้นะคะ สะพาน มะลิ ทะเล ตะกร้า มะพร้าว กระจก มะนาว กะหล่ำปี และชะมดค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำเพิ่มเติมนะคะ โดยเด็กๆสามารถเปิดหนังสือภาษาพาที เพื่อที่เราจะได้ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำว่า กระซิบ กระดาษ กระดูก กะทิ กะเพรา คะน้า บะหมี่ ประกอบ ประกาศ มะเร็ง ระกา และสะดวกค่ะ ต่อไปเรามาดูคำประวิสรรชนีย์ที่อยู่พยางค์หลังกันบ้างนะคะ เมื่อกี้คำประวิสรรชนีย์ถ้าอยู่พยางค์หน้าอ่านออกเสียงเพียงแค่ กึ่งเสียง แต่ถ้าอยู่พยางค์หลังให้อ่านเต็มเสียงนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ พาหนะ เห็นไหมคะ เราจะอ่านแบบเต็มเสียงนะคะ พาหนะ ศีรษะ สวนสาธารณะ อักขระ ภาชนะ ขยะ ชำระ ซากุระ อุตสาหะ ทักษะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างคำเพิ่มเติมอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 60 นะคะ ลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ คำแรกนะคะ จังหวะ ซาบะ ธุระ มานะ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ และอิสระค่ะ เห็นไหมคะว่า คำประวิสรรชนีย์ก็คือมีรูปสระอะนั่นเอง ถ้าอยู่พยางค์หน้าอ่านเพียงแค่ครึ่งเสียง แต่ถ้าอยู่พยางค์หลังให้อ่านเต็มเสียงนะคะ ต่อไปเรามาดูคำไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ คำประวิสรรชนีย์คือมีสระอะ เพราะฉะนั้นคำไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือไม่มีสระอะนั่นเองค่ะ แต่ว่าการอ่านออกเสียงก็ยังจะมีเสียงอะอยู่นะคะ เพียงแค่เราจะไม่เห็นสระอะนั่นเองค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า และอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ เราลองมาดูตัวอย่างคำไม่ประวิสรรชนีย์ที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้ากันก่อนนะคะ คำแรกชรา เห็นไหมคะ ชะ ก็ยังมีเสียงอะ ชออะชะ ใช่ไหมคะ เพียงแค่เราไม่เห็นรูปสระอะแล้วนะคะ ชะลา เห็นไหมคะ อันนี้คืออยู่ด้านหน้า อ่านออกเสียงกึ่งเสียงนะคะ พยาบาล ทหาร ตะลึง ขโมย คณิตศาสตร์ ขมิ้น สกี สนุกสนาน พนักงาน เรามาดูตัวอย่างคำเพิ่มเติมนะคะ เหมือนเดิมในหนังสือภาษาพาทีนะคะคำแรกคือคำว่า ถนน พลังงาน สบาย อธิบาย อร่อย และอนามัยค่ะ ต่อไปเรามาดูคำไม่ประวิสรรชนีย์ที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำกันบ้างนะคะ ตัวอย่างคำแรกค่ะ ตุ๊กตา เห็นไหมคะ คำว่ากะ เห็นไหมคะ อยู่ระหว่างคำว่าตุ๊กและตานะคะ เป็นตุ๊กตานะคะ นี่คือการอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำนั่นเองค่ะ มารยาท ราชสีห์ อวสาน วิทยุ โทรศัพท์ พจนานุกรม สกปรก โทรทัศน์ เขียวขจีนะคะ มาดูตัวอย่างคำเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ คำแรกนะคะ คุณภาพ จักรยาน ผลิตภัณฑ์ วรรณยุกต์ สุขภาพ และธนบัตรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ง่ายหรือยากคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะจำไว้ให้ดี มองไปเจอสระอะนั่นละคือปะวิสัญชนีย์เพราะฉะนั้นคำไหนที่มีสระอะก็คือเป็นคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ ถ้าอยู่ด้านหน้าอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียง แต่ถ้าอยู่ด้านหลังอ่านออกเสียงแบบเต็มเสียงนะคะ ส่วนคำไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีสระอะนั่นเองนะคะ โดยจะอ่านเสียงอะกึ่งเสียง ด้านหน้าพยางค์แรก และก็อ่านเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ เช่นคำว่าพระ ไม่ใช่สิ เช่นคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เช่นคำว่าอะไรเอ่ย ตุ๊กตาใช่ไหมคะ ระหว่างคำว่าตุ๊กกับตาเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นงานให้เด็กไปทำมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 41 ถึง 42 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 เพียงแค่ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ ไม่ยากเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันในคลิปถัดไป แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณครูยังไม่บอกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย